เมื่อเราที่กำลังอิน Demon Slayer ไปดูหนัง JujutsuKaisen
私たちは最強なんだ。
พอฟังเสียงเกโทเอ๊ะทำไมรู้สึกว่าเสียงคุ้นๆ
リコちゃんがどんな選択をしようと、君の未来は私たちが保証する。
อ๋อคนพากย์คนเดียวกับกิยูซังนี่นา
天元様と戦うことになるかもしれないよ。
ได้ยินคำว่าท่านเทนเงนนี่หันขวับเลย เสาหลักเด่นเข้ามาในหัว มาชาบ้างว่าโอยตยเตเนื้อเรื่องของ The Movie ภาคเนี้ยมันเหมือนกับช่วงแรกของอนิเมะซีซั่น2เลย เชิญรับชมความฟินของเกโกะหรือโกเกะก็ว่าไปได้บนจอโรงหนัง แม้กระทั่งซีนที่เขาเลิกกันหน้า KFC เราก็สามารถเห็นได้บนจอยักษ์แล้วก็อู้กระทบใจกว่าเดิม 10 เท่า 100 เท่า แต่สารภาพว่าซีซั่น2อะดูมันนานมากแล้วก็เลยลืม พอไปดูในโรงก็จะเริ่มจากความรู้สึกที่ว่า เอ๊ะ ทำไมมันคุ้นๆ เอ๊ะ เหมือนเคยดูแล้ว เอ๊ะ ต่อไปจะเป็นซีนนั้นใช่ไหม ใช่ เหมือนได้รื้อฟื้นความทรงจำแต่ว่าบนจอโรงภาพยนตร์ที่สามารถได้รับประสบการณ์งานภาพงานเสียงที่ดีกว่า ใครที่เคยดูอนิเมะซีซั่น2แล้วคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเนื้อเรื่องมันเหมือนกันไม่ต้องไปดูก็ได้ ไปดูเถอะ อนิเมะเรื่องที่แบบมันมีซีนต่อสู้อะไรเงี้ย แล้วถ้ามันเข้าโรงหนังอะแนะนำให้ไปดูในโรงหนัง เพราะว่าพวกซีนต่อสู้ใช่ปะงานภาพงานเสียงอะ ดีกว่าในอนิเมะเยอะ ถ้าไม่ดูในโรงถือว่าดูไม่ถึงนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นการทบทวนก่อนซีซั่น3จะมาในปีหน้าด้วย ได้เวลาโดยคิเต็งไก